ชาตินี้อ้วนไปก่อนเดี๋ยวชาติหน้าค่อยแบบสวยนะคะ ชาติหน้าจะได้มาเกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะยังไม่รู้เลย 5 ความคิดที่ทำให้คุณอ้วนแล้วก็ลดน้ำหนักไม่ได้นะคะ ซึ่งวันนี้วีน่าจะมาบอกนะคะว่าเพื่อนๆจะต้องหยุดคิดแบบนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆจะลดน้ำหนักได้แน่นอนค่ะ เพราะว่าการที่เราอ้วนนะคะ ไม่ใช่แค่แบบการกินนะคะ หรือว่าแบบ physical อย่างเดียวนะคะ แต่ว่ามันมีเรื่องสำคัญกว่านั้นนะคะ ก็คือ mental นะคะวีน่าเป็นเทรนเนอร์อยู่ในอเมริกานะคะ train ฝรั่งก็ต้องใช้ทั้ง2อย่างนะคะ ทั้งเรื่องของร่างกายแล้วก็เรื่องของจิตใจนะคะ ถึงจะช่วยให้คนที่อยากลดน้ำหนักนะคะ หรือว่าคนที่คิดว่า ลดไม่ได้นะคะ หรือว่าคนที่แบบอ้วนเพราะคิดแบบนี้นะคะ ถึงจะประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักค่ะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าถ้าใครคิดแบบนี้นะคะ จะทำให้เพื่อนอ้วนขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ และความคิดที่ทำให้เพื่อนอ้วนนะคะ ความคิดที่1ก็คืออ้วนเพราะกรรมพันธุ์ค่ะ หลายๆคนนะคะเกิดมาในครอบครัวที่แบบ ค่อนข้างมีโรคอ้วนนะคะ ในครอบครัวหรือว่าเป็นโรคเกี่ยวกับความดันเบาหวานนะคะ หลายๆคนก็จะคิดว่าเพราะว่าเด็กอ่ะถ้าเกิด เติบโตมาในครอบครัวแบบนี้นะคะ มันจะถูกฝังหัวนะคะ เราก็จะคิดว่าต่อไปเราก็ต้องอ้วนนะคะ แบบว่าอ้วนแบบกรรมพันธุ์นะคะ ซึ่งจริงๆ เพื่อนๆเคยได้ยินไหมคะ break the genetic นะคะ ก็คือแบบ ผ่าเหล่าไปเลยนะคะ ผ่าเหล่าคือเราอย่าไปยอมรับนะคะ ว่าเราจะต้องอ้วนแบบกรรมพันธุ์นะคะ คนที่คิดแบบนี้นะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆใช้ชีวิต เหมือนคนรุ่นก่อนๆนะคะ หรือว่าคนในครอบครัวที่มีปัญหาเรื่องความอ้วนอยู่แล้วนะคะ ซึ่งจะทำให้เพื่อนใช้ชีวิตเหมือนกันนะคะ และในที่สุดนะคะ การใช้ชีวิตเหมือนกัน การทานอาหารเหมือนกัน การอยู่ในสิ่งแวดล้อมเดียวกันนะคะ ก็จะทำให้อ้วนแล้วก็จะคิดว่า ไม่เป็นไรหรอกยอมรับไปเถอะ เป็นเพราะกรรมพันธุ์นะคะ ซึ่งจริงๆเราไม่ต้องอ้วนนะคะ เหมือนคนที่เป็นกรรมพันธุ์นะคะ ถ้าเรามีวุฒิภาวะมากพอนะคะ ที่จะหยิบอาหารใส่ปากได้เนี่ย เราก็ต้องเลือกนะคะ หาข้อมูล แล้วก็ เดี๋ยวนี้นะคะ ง่ายนิดเดียวนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะสุขภาพดีนะคะ โดยเฉพาะกด subscribe ช่องโค้ชวีน่าไว้เลยค่ะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับความรู้ดีความรู้ใหม่ๆที่คนไทยอาจจะยังไม่รู้ค่ะ และที่สำคัญนะคะ เพื่อนจะต้องสั่งสมองนะคะ จะต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะว่าเราจะไม่เป็นเหมือนคนในครอบครัวนะคะ เราจะมีสุขภาพดีนะคะ ซึ่งวีน่าก็เจอกับตัวเองนะคะ วีน่าก็ผ่าเรานะคะ เพราะว่าคุณพ่อของวีน่าเองนะเสียชีวิตนะคะ ตอนอายุยังไม่70นะคะ ซึ่งถือว่าน้อยมากนะคะ เป็นเรื่องที่แบบจำไม่เคยลืมนะคะ เพราะว่าคุณพ่อจะชอบพูดว่ากินไปเถอะตายไปไม่ได้กินหรอกนะคะ แล้วคุณพ่อก็เป็นโรค คือเป็นโรคต่างๆเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความดันนะคะ เส้นเลือดในสมองแตก คือแบบ ตั้งแต่จำความได้คุณพ่อก็จะแบบป่วยนั่นป่วยนี่มาตลอดนะคะ ซึ่งทำให้วีน่าพาเราออกมานะคะ ซึ่งเพื่อนๆก็ต้องพาเราแล้วก็เปลี่ยนความคิดใหม่นะคะ เราไม่จำเป็นที่ จะต้องอ้วนนะคะ หรือว่ามีสุขภาพไม่ดี DNA มันอาจจะเปลี่ยนไม่ได้นะคะ แต่ว่าการใช้ชีวิต การหยิบอาหารเข้าปากนะคะ เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้ค่ะ และวีน่าตรวจสุขภาพทุกปีนะคะ ทุกอย่างก็อยู่ในระดับที่ดีนะคะ ทุกอย่างปกตินะคะ แล้วก็ไขมันคอเลสเตอรอลเลยนะคะ ก็อยู่ในระดับที่แบบยอดเยี่ยมค่ะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆหยุดคิดเลยนะคะ ว่าจะต้องอ้วนเหมือนกรรมพันธุ์ค่ะ เปลี่ยนความคิดใหม่เลยค่ะ ผ่าเราไปเลยค่ะ และข้อที่2นะคะ ความคิดที่จะทำให้เพื่อนๆอ้วนนะคะ ก็คือกินไปเถอะ เคยได้ยินไหมคะคำนี้เรียกว่าเคยพูดไหมคะ กินไปเถอะเดี๋ยวค่อยลดนะคะ กินไปเถอะเนี่ยมันก็จะมีกินไปเถอะทุกวันนะคะ ถ้าเกิดมันมีความคิดนี้อยู่ในหัวสมองนะคะ การกระทำของเราเนี่ยมันต้องเริ่มที่นี่ก่อนนะคะ มันถึงจะ ประมวลผลออกมาเป็นการกระทำนะคะ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆให้เปลี่ยนความคิดนะคะ ว่ากินไปเถอะเดี๋ยวค่อยลดนะคะ จากการที่เพื่อนๆแบบกินไปเถอะเนี่ยมันจะมีกินไปเถอะทุกวัน กินไปเถอะเดี๋ยววันนั้นวันนี้กินไปเถอะมารู้ตัวอีกทีนะคะ เพื่อนๆเป็นโรคนะคะ แล้วก็อ้วนไปแล้วนะคะ แล้วก็แก้ไขยากนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้อง กินไปเถอะอาหารที่ดีๆอ่ะ กินทุกวันนะคะ แล้วก็ถ้าอยากกินอาหารที่แบบ หวานๆมันๆหรือว่าอาหารที่ทำให้อ้วนนะคะ ก็กินไปเถอะ แต่ว่ากินเป็นครั้งคราวค่ะ แค่นี้เพื่อนๆก็จะไม่อ้วนเลยนะคะ แล้วก็ใช้ชีวิตแบบมีความสุขด้วยค่ะ และความคิดข้อที่3นะคะ ที่ทำให้เพื่อนๆอ้วนนะคะ แล้วก็อ้วนขึ้นเรื่อยๆด้วยนะคะ ไม่ใช่แบบแค่อ้วนนะคะ ข้อนี้ก็คือ ชาตินี้คงลดไม่ได้หรอก เกิดมาชาติเดียวนะคะ ทำชีวิตให้คุ้มค่านะคะ อย่าไปคิดว่าชาตินี้ อ้วนไปก่อน เดี๋ยวชาติหน้าค่อยแบบสวยนะคะ ชาติหน้าจะได้มาเกิดหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ยังไม่รู้เลย ไม่เคยตายนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ชาตินี้เกิดมาชาติเดียว ทำอะไรนะคะ ทำให้มีความสุข เพราะว่า คนที่ส่วนมากน้ำหนักเกินนะคะ เขาก็ไม่มีความสุขนะคะ เกิดมาเนี่ยมันเหมือนการเสียชาติเกิดนะคะ อย่าหลอกตัวเองนะคะว่า ชาตินี้แบบเกิดมาอ้วนแบบนี้ยอมรับรับไปเถอะไม่ต้องยอมรับนะคะ สามารถเปลี่ยนแปลงได้ทุกคนนะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาทำมาแล้วนะคะ โค้ชวิน่าเองก็ทำมาแล้วนะคะ วิน่าเคยอ้วนเคยท้องเคยคลอดลูกนะคะ ก็ทำได้มาแล้วนะคะ แล้วก็คนอีก ไม่รู้กี่ล้านคนนะคะ ก็ทำมาได้ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้องทำได้เหมือนกันค่ะ ให้เพื่อนๆเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะ จากที่ว่า ชาตินี้คงลดไม่ได้หรอกนะคะ ให้คิดว่า อ้วนมันอ้วนมาแล้วอะช่างมัน โอเค อย่าไปยึดติดกับมันนะคะ แต่ว่าให้คิดใหม่นะคะว่า ฉันจะลดได้แน่นอนนะคะ ชาตินี้ฉันจะสวย ฉันจะมีสุขภาพดี ฉันจะหล่อนะคะ ฉันจะเป็นคนที่ฉันอยากเป็น ฉันจะมีหุ่นที่ฉันอยากจะมีนะคะ เพื่อนๆลองพูดกับตัวเองนะคะ พูดหน้ากระจกหรือว่าพูดกับตัวเอง ดูวิดีโอนี้จบนะคะ พูดกับตัวเองเลยนะคะว่า ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันจะมีสุขภาพดีแล้วฉันจะลดความอ้วนนะคะ มันเป็นการแบบ ฝังไมโครชิปนะคะ ในสมองของเรานะคะ แค่พูดอย่างนี้กับตัวเองนะคะ เพื่อนจะมีพลังขึ้นมาทันทีค่ะ และความคิดข้อที่4นะคะ ที่จะทำให้เพื่อนๆอ้วนนะคะ ก็คือ คนที่หุ่นดีพวกเนี้ย เขาไม่ enjoy eating เขาไม่มีความสุข พวกนี้ไม่มีความสุขกับการกิน What? <laughs> คนที่หุ่นดีเนี่ย เขามีความสุขนะคะ เพราะว่า จริงๆ พวกเนี้ยเขากินทุกอย่างนะคะ ถ้าเกิดคุณไม่ใช่แบบ โอ้โฮ พวก body builder จริงๆ คน lean เยอะๆ เวอร์ๆ เยอะ เขาก็ไม่ใช่คนสุขภาพดีนะคะ พวกนี้จะส่วนใหญ่จะแบบจิตตก แล้วก็มีโรคปัญหาแทรกซ้อนนะคะ เพราะฉะนั้น คนที่หุ่นดีแบบสุขภาพดีนะคะ เขาเป็นคนที่มีความสุข เขาเป็นคนที่ enjoy eating นะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆดูใน YouTube วีน่านะคะ วีน่าคือแบบ จริงๆก็กินทุกอย่างนะคะ แต่ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยมันต้องมีความ balance นะคะ ซึ่งเพื่อนๆอย่าไปคิดนะคะว่าคนที่หุ่นดีเขาไม่กิน เขาไม่ enjoy เขามีความสุขมากนะคะ เพราะว่า ความสุขของเราเนี่ยมันเกิดจากการมองเห็นข้างนอกก่อนนะคะ ถ้าอะไรมันมองเห็นสวยๆงามๆ ที่สำคัญคือตัวเองก่อน มองดูตัวเองแล้วมันรู้สึกดีเนี่ย มันก็มีความสุขแล้ว ถ้าเกิด โอ้โห คุณมองตัวเองทุกวันตื่นขึ้นมาแบบ ไม่พอใจกับตัวเองดูแบบ แล้วก็โรครุมเร้าขนาดนั้นน่ะ มันก็ไม่มีความสุขหรอก คุณจะแบบ enjoy eating ขนาดไหนนะคะ คุณจะกินอะไรขนาดไหนมันก็มีความสุขเฉพาะชั่ววูบนะคะ ที่ตอนกินนะคะ แต่ว่าคนที่มีความสุขจริงๆเนี่ย เขากินทุกอย่าง เขาออกกำลังกายนะคะ เขาเลือกอาหารที่กินนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะต้องเปลี่ยนความคิดนะคะ ใหม่เลยนะคะว่าคนหุ่นดีคือคนที่ กินทุกอย่างนะคะ แล้วก็แต่ส่วนใหญ่เขาเลือกกินค่ะ เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆจะเปลี่ยนตัวเองได้ไหมคะ วิน่าเชื่อว่าเพื่อนๆจะเปลี่ยนตัวเองได้แน่นอนค่ะ เพื่อนๆอย่าลืมคอมเมนต์มานะคะว่าเพื่อนๆจะเปลี่ยนตัวเองนะคะ จะสุขภาพดีขึ้นตั้งแต่วันนี้เลยค่ะ และความคิดข้อที่5ที่จะทำให้เพื่อนๆอ้วนก็คือ แต่งงานมีลูกมีสามีมีภรรยาแล้วอะ มันก็ต้องอ้วนเป็นเรื่องปกติ มันไม่ปกติ <laughs> มันจะปกติได้ไงก่อนแต่งงานคุณหุ่นดีแล้วแบบพอแต่งงานน่ะ คุณจะต้องหุ่นดีจะต้องดูแลสุขภาพกว่าเดิมโดยเฉพาะคนที่มีลูกนะคุณจะต้องเป็นตัวอย่างของลูกๆคุณนะถ้าเกิดเพื่อนอยากให้ลูกหลานของเพื่อนนะคะมีความสุขประสบความสำเร็จนะคะแข็งแรงเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะคะเพื่อนจะต้องเป็นตัวอย่างที่ดีค่ะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเขาเห็นยังไงเขาก็จะทำตามแบบนั้นค่ะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องเปลี่ยนความคิดใหม่นะคะเดี๋ยวนี้นะว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยเขาจะต้องฟิตเขาจะต้องแข็งแรงนะคะไม่ใช่แบบว่า มีลูกแล้วจะต้องปล่อยตัวนะคะ เอาจริงๆนะวิน่าสอนแบบ ฝรั่งเนี่ยในอเมริกาเนี่ยคนมีปัญหา ในครอบครัวเนี่ยคนที่แต่งงานมีปัญหากันเยอะมากนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่แม่บ้านอยู่บ้านนะคะ ก็จะแบบ ปล่อยตัวนะคะโอ้โหฝรั่งนี่คือตอนสาวนี้แบบสวยมากนะคะ สวยหุ่นดีแบบ เอารูปให้ดูที่แบบ คนละคนคืองงตกใจมากเลยนะคะ แต่ว่าพอมีลูกแล้วก็ปล่อยตัวนะคะ คิดว่าแบบ สามีฉันจะรักฉันแบบที่ฉันเป็นนะคะ เอาแล้วยูไม่รักตัวเองเหรอนะคะพี่นักก็ถามบ่อยๆนะยูไม่รักตัวเองเหรอยูตื่นมาแล้วแบบไม่พอใจกับตัวเองทุกวันคุณคิดว่าคนอื่นเขาจะพอใจกับคุณเหรอเพื่อนๆก็ต้องแบบว่าคิดตรงนี้ด้วยนะคะ บางคนแบบ หูสามีเดินมานี่แบบฟิตแบบ ก็ไม่ได้ฟิตเวอร์เลยนะคะ แต่ว่าดูฟิตดูแบบมีกล้ามมีอะไรที่เขาแบบออกกำลังกายอย่างเงี้ยภรรยาเดินมานี่แบบว่า คือแบบ คือ มันไม่ใช่อ่ะแล้วคือบางคนนะคะภรรยานี่คือแบบทั้งเป็นแม่นะคะ ดูแลตัวเองหุ่นฟิตหุ่นสวยนะคะ แล้วก็ สามีนะคะ เพื่อนๆลองสังเกตดีครอบครัวหลายๆคนคนไทยอ่ะแบบว่า สามีจะชอบแบบอยากมีภรรยาเด็กภรรยาสวยนะคะ แต่ตัวเองแบบเดินวนอยู่ในบ้านแบบพุงใหญ่โลขนาดนั้น เพื่อนๆคิดว่ามันจะไปรอดไหมอ่ะ มันก็ไม่รอดนะคะ คือทุกอย่างมันต้องมีความ balance นะคะ แล้วก็ เพื่อนๆจะต้องเป็นคุณพ่อคุณแม่ที่แข็งแรงนะคะวินัยให้คนไทยทุกคนมีสุขภาพดีและ happy กว่าเดิมค่ะ อย่าลืมนะคะ เปลี่ยนความคิดชีวิตจะดีขึ้นค่ะ สวัสดีค่ะ